เร็ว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 
ครับผม วันนี้จะมาถามนักข่าว
รอด้วยรอด้วยรอด้วยแป๊บหนึ่ง สูงเวอร์
สบายดีไหม
สบายดีไหมจ๊ะไม่เป็นไรละ สบายดีนะ
แรงมาก
มีวันนี้แหละที่จะไม่สบายหรอก โอเคค่ะ
ค่ะไป ทาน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 
อ่ะ
ทาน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 
ทันไหมอ่ะ
ทาน
ทันเถอะ วิเสียงของใครก็ไม่รู้
แม่แม่เหยียบเลยเออเหยียบไปเถอะเออเออเออ
ดาราเลดี้เร็วๆดาราเลดี้เร็วๆดาราเลดี้เร็ว
ถ่ายรูปไปเลยไปเลย
เร็วเร็วไปเร็ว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 
ถามเลยถามเลยถามเลย
ค่อยจุ๊บค่อยจุ๊บเร็ว
ถามเลยถามเลยถามเลย
ปีนี้เรื่องอะไรเอ่ยเราสองคน
สวัสดี วัสังเลิฟครับ
เอาฟังเลยครับผมเป็นรีเมคจากญี่ปุ่นครับก็ดีใจอ่ะตอนแรกเออที่ได้รู้ว่าเออได้เล่นรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้โชว์ศักยภาพ่
อืม ใช่ใช่ใช
ให้คนอื่นได้เห็นว่าเอ้ยเราอะเล่น comedy ได้นะ
เออใช่
เพราะว่าเรื่องนี้เป็น comedy rom-com ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ challenge มากๆเลยแล้วก็แอบกดดันนิดนึงเขามีแบบทั้งเป็นหนังเอยเป็นซีรีส์เอยมีมาแบบหลายเวอร์ชันมากแล้วก็มาเป็นสุดท้ายนี้มาเป็นเวอร์ชันของเราแล้วก็
ใช่ ใช่ครับผม
แอบกดดันก็อยากทำมันให้ดีที่สุดแหละใช่ครับ
ใช่
ปกติก็คือเน้นดราม่าหนักๆแต่อันนี้ comedy แล้ว
comedy จ๋า
เออใช่
ฮันไหน
เฮ้ยเนี่ย
ฮันไหน
มันได้ใช่ไหม
เราเราก็เราเป็นคนเงียบๆนิดนึงแหละ
เงียบเหรอคะ
เดี๋ยวนะ
เออใช่แต่ครั้งแต่ครั้งนี้เราเราได้
เงียบเหรอคะ
ได้อ่าบทใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆครับอืม
จริงๆคือเป็นอะไรนะต้นฉบับมาจากที่
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างนี้อ่า
ฮะ
เราได้ดูต้นฉบับเรียบร้อย
ดู
ดูแล้วครับผม
แล้วเราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็
นอกจากเตรียมความ comedy แล้ว
โบบะ รับส่ง
เออผมว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะต้อง
อ๋อ
น่าจะต้องไปผมว่าเขาเรียกว่าปรับจูน character แล้วก็จังหวะของการแสดงเพราะว่ามีพอมันเป็นความ
จังหวะไหม อืม
comedy มากๆอย่างเงี้ยจังหวะมันก็น่าจะต้องแบบคมแล้วก็ชัดมาก
ใช่ครับ
ต้องมี ref จากใครไหมคะของ
ตัวเอง
ฮะ
เล่นเป็นตัวเอง
เอาเราเราก็เออเอาผสมตัวเองด้วยแล้วก็ขอขอไปดูคนอื่นด้วยละกันอะไรอย่างงี้
ผสม ใช่
เรื่องนี้แผนเป็นยังไงบ้างคะ จะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่เอ่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
อ่า
ใช่ ยังไม่รู้จริง
อ๋อ
ยังไม่รู้จริง
อ่ะแผนแผนเอารู้ว่าแผนถ่ายเมื่อไหร่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนเนี้ยคือ
เออเออ รู้ไหม
รู้
อ้าวไม่ตรงกันนี่หว่า
อ้าวแก
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาสองสามรู้
รู้ครับ
เออ
อ๋อคือหมายความว่าอ่าคือช่วงนี้ผมผมไปฝึกงานเนาะไปรีกับไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบก็คุยกันว่าเออเนี่ยเหมือน
อืม
schedule ถ้าช่วงไหนได้ก็คือช่วงนั้นแหละใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง
เมื่อกี้เมื่อกี้คือซ้อม comedy อยู่ไง ช่วงไหนได้ก็ช่วงนั้นแหละ
รอเล่นรอเล่นไม่มีอะไรเอาแต่ว่ามี schedule คร่าวๆแล้วว่าจะเป็นถ่ายช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ช่วงไหนช่วงไหนฮะ
ต้องตัดอะไรออกมั้งคะ
เอาไม่บอก
กลางปีเหรอกลางปีเหรอ
<laughs> ไม่บอก ไม่บอก
เพราะว่าอะไร ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> เร็วๆนี้
<laughs> เร็วๆนี้จริงๆอันนี้
เออ
คำตอบยอดฮิตเร็วๆนี้
รู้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  ใช่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือเตรียมการทำการบ้านกันไปก่อน
ครับผมอืม
ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ก็ซ้อมละ
เออ
วาแล้วนี่
อ่า
เออ
จริงๆ
อ่ะ
ต้องยิงกันวัน
ซ้อมไหม
ก็พี่ว่าใช่ผมก็ว่าใช่
วันหนึ่งต้องมีกันกี่มุกบ้าง
อะไรนะครับ
วันวันหนึ่งที่เตรียมไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องยิงกันสักกี่มุกดีจะได้แบบ comedy กันได้เต็มที่
ถ้าเตรียมมันจะไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ถ้าเตรียมมันจะแบบมันจะ
ไม่มีคู่เราไม่มีอะไรไม่ธรรมชาติเราธรรมชาติตลอด
จริงไหม
ฮะ
ยังไงนะ
<laughs> คำชมใช่ไหม
ยังไงนะ
ชมใช่ไหม
ยังไงนะ
จริงไหมนะ
โอเค
ถ้าเตรียมมันจะดูแบบว่าดูธรรมชาติไงเราแบบเอาแบบ
ใช่
feel feel
ใช่ครับ
feel ไหนอะ
ถูกนี้แหละ
อ่ะ
ครับ
ปีหน้า
อ่ะปีหน้าเราก็ยังมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คอนเสิร์ตแอล
ใช่ครับ
โอ แอล
อ๋ออันนี้เป็น comedy โบ๊ะบะเราเนาะเออ
เออบอบาบอบา
มันเป็นมุกครับอย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นมุก
ดูหน้าดูหน้าไว้ดูหน้ามิกด้วย
เออละเล่นละเล่น
อุ้ยใจหายแวบ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่รู้ไม่รู้
มีมีคอนเสิร์ต แอล โอ แอลครับแล้วก็ของ
ใช่แต่มีคอนเสิร์ตเอาแน่ๆเออมีซีรีส์
ของผมอ่า หนังสือรุ่นพลอยเล่นกับน้ำตาลซึ่งเป็นดาวเดือนจ้ะ
อ่า อ่า
ดาวเดือนจากมหาลัยมสวอะไรเงี้ยส่วนมีก็มีอะไรฮะ
อืม ได้
คอนเสิร์ตเหมือนกันแล้วก็เอาซังเลิฟ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม ไง
ปีนี้ปีนี้คอนเสิร์ตของเราแบบมีเอวหวงเอวหวานปีหน้าเป็นไง
ฮะ
อะไรนะฮะ
ปีคอนเสิร์ตของเราปีนี้เนาะที่ขึ้นไปนะมีแบบโชว์ ความ dance ความอะไรอย่างนี้ความสนุกสนานปีหน้าจะเป็นยังไงคะพิเศษหรือแตกต่างยังไงไปเพิ่มเพิ่ม skill อะไรกันมาบ้าง
อ๋อ อืม จริงๆก็น่าจะต้องแบบ <laughs> จริงๆแบบอ่าก็คือก็คือเพิ่งเพิ่งประกาศไปโปรเจกต์ไปแล้วก็จริงๆเรากำลังเตรียมไว้ว่าเอ้ยเราจะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยเพราะแต่ว่ายังไม่ได้แบบเริ่มคุยกันจริงจังว่าเออปีหน้าเราจะทำอะไรกันบ้างแต่ว่าจริงๆมันต้องมีความแตกต่างไปจากเดิมอยู่แล้วแหละก็พยายาม พยายามจะไปหาวิธีเออใช่
เออมีการขอคอมเมนต์จากแฟนๆไหม
เออ ครับ
ขอคอมเมนต์จากแฟนๆไหมว่าเอ้ยแฟนๆอยากจะเห็นอะไรกันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งร้อนวันนี้แฟนๆก็เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนแหละใช่
อ่า อืม
เออ
พี่ออฟชมมากบอกว่าเหมือนดูลูกขึ้นเวที
อ๋อเห็นที่เขาโพสต์ใน
เออ
X
ใจของพี่ออฟ
ใช่ ก็นั่นแหละครับมันดูลูกเพราะว่าเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีอ่าอยากได้คำปรึกษาจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะไปขอคำปรึกษาจากพี่ออฟ
เออ เออใช่ อืม ใช
ซึ่งเขาจะเป็น่ทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นคนให้งาน
จริง
เออ
คือเราแบบว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องงานแล้วมันเป็นถึงแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องที่แบบ
ด้วย เออ
เออเราต้องไว้ใจเขามากแล้วเราก็รู้ว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้ใจกับเราจริง
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง safe zone ของเรา
ๆใช่ใช่เป็นอีกหนึ่ง safe zone ที่แบบเรากล้าพูดอะไรด้วยอะไรเงี้ย
เออ อีกอย่างเขาคือผู้ให้
เออผู้สร้าง
ผู้สร้าง
เหมือนอ้อนเลย
เคยได้ยินไหมอะไรนะ
เออ
อะไรอะไรสะ
อะไรอ่ะ
แม่สร้างเออไม่เอา
เออ
อย่าอย่าอย่า
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฝากดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราฝาก
สับใหม่ไหม
ครับ
เอาฝากกันนิดนึงซีรีส์
ฝากซีรีส์ของเราครับผมก็ฝาก
ซีรีส์ครับ
Ossan's Love ด้วยนะครับผมก็จะเป็นรสชาติใหม่ของเอิร์ธกับมิกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับพวกเราครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเค โอเค
ห้านาทีพอดี
อ่ะ insert กล้องตรงกลาง